เรามาชมเรื่องราวเรื่องราวแรกกันดีกว่าครับเรื่องราวนี้นะครับเป็นเรื่องราวโครงการที่ต่อยอดนะครับจากการต่อสู้เอาชนะยาเสพติดที่ผ่านมานะครับแล้วก็มาสู่กระบวนการบำบัดนะครับเป็นกุศโลบายที่จะนำเรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะครับมาประกอบร่างกันเพื่อให้สังคมของเรานะครับสามารถเข้มแข็งและยืนต่อต้านต่อสู้กับยาเสพติดได้อย่างยั่งยืนนะครับเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของการ เก็บภาพของงานการสมัครใจบำบัดนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดที่กลับใจเข้ามาเป็นพวกไปชมครับว่าเนื้อหา สาระจะเป็นอะไรกันบ้างไปกันครับ
จากการเริ่มประกาศยุทธศาสตร์ห้ารั้วป้องกันเอาชนะยาเสพติดแบบยั่งยืนของรัฐบาล และการขานรับของทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนแผนการดำเนินงานก็พร้อมสนองรับปรับกลยุทธ์ทั่วทุกพื้นที่ในประเทศและแผนการเอาชนะยาเสพติดของตำรวจภูธรภาคสองภายใต้การบัญชาการของพลตำรวจโทไถง ปราศจากศัตรูผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองหน่วยงานที่ได้ดำเนินการต่อสู้กับปัญหานี้มาโดยตลอด อันถือเป็นหน้าที่หลักของการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชนเสมอมา ได้ยกระดับการต่อสู้ให้เข้มข้นขึ้นให้ความสำคัญของความร่วมมืออย่างจริงจังจากทุกภาคส่วนวางแนวคิดอย่างเป็นระบบตรองอย่างมีกลยุทธ์ขับเคลื่อนอย่างมีชั้นเชิงรอบคอบเพื่อให้แผนงานการเอาชนะยาเสพติดที่ได้ดำเนินการมานั้นบรรลุถึงผลสัมฤทธิ์อย่างยั่งยืน เริ่มจากการระดมสรรพกำลังปิดล้อมตรวจค้นเข้าทลายแหล่งเพาะพันธุ์แหล่งกบดานของขบวนการค้ายาเสพติดอย่างต่อเนื่องพร้อมกันทุกท้องที่ สร้างความสับสนวุ่นวายให้เกิดกับขบวนการค้าเพิ่มจุดตรวจจุดสกัดทำหน้าที่กวดขันตรวจตราตามจุดที่คิดว่าเป็นเส้นทางผ่านส่งติดตามด้วยมาตรการกดดันคนร้ายสร้างความสบายใจให้คนดีด้วยโครงการสายตรวจพิทักษ์ราษฎร์ที่คิดค้นมาเพื่อเป็นทัพเสริมเพิ่มความเข้มโดยจัดหน่วยพิทักษ์ราษฎร์เคลื่อนที่พบประชาชนในเขตพื้นที่เป้าหมายโดยทีมงานผู้บริหารของหน่วยงานร่วมกับฝ่ายปกครององค์กรภาครัฐและเอกชนเข้าพบปะหาแนวร่วมสร้างฐานพลังแรงกดดันให้เกิดกับกลุ่มขบวนการร้ายแล้วจับข้อมูลหาแหล่งกบดานตั้งจุดตรวจตู้พิทักษ์ราษฎร์ที่หน้าบ้านของเป้าหมายพร้อมทั้งนำแนวร่วมประชาชนเป็นพยาน สร้างความเชื่อมั่นในการดำเนินการโดยมีสายตรวจหัวหน้าสายตรวจหมั่นแวะเวียนมาเซ็นตรวจไม่ขาดสายพร้อมสอดส่องพฤติการความเคลื่อนไหวจนเป้าหมายทนแรงกดดันไม่ไหวหลบย้ายหายหนีจากพื้นที่สร้างความเรมปรีเกิดกับชุมชน เสริมความแข็งแกร่งความเชื่อมั่นสอดรับกับโครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้เสพยาเสพติดที่เป็นไม้เด็ดเพื่อเปิดประตูรองรับบุตรหลานหรือคนในชุมชนที่เกิดความเลื่อมใสในกระบวนการคิดหันกลับมาเป็นคนดีของสังคมสมัครใจเข้ารับการบำบัดจนสามารถกลับเป็นคนคุณภาพของสังคมได้ต่อไป โครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้เสพยาเสพติดเป็นหนึ่งแผนงานกระบวนการต่อสู้ยาเสพติดในสูตรห้ารั้วป้องกันที่หมายเอาชนะยาเสพติดอย่างยั่งยืนตามแนวนโยบายของรัฐบาลในส่วนของภูธรภาคสองได้มอบหมายให้ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคสองดำเนินการด้านการฟื้นฟูเพื่อให้ผู้บำบัดได้ใช้เป็นที่ทำกิจกรรมละลายปรับเปลี่ยนตามโครงการให้แล้วเสร็จในระยะเจ็ดวันโดยมีการเข้าร่วมทำกิจกรรมของสหวิชาชีพระดมหลักสูตรแนวความรู้ควบคู่คุณธรรมนำสร้างแนวคิดแง่มุมที่มุ่งมั่นให้ผู้ร่วมได้เกิดได้เห็นได้สัมผัสจนเป็นทางสายเจริญให้ผู้เข้าอบรมได้มุ่งสู่กลายเป็นทรัพยากรที่ทรงค่าเกิดประโยชน์แก่ชุมชนและสังคมได้อย่างแท้จริง เริ่มต้นกิจกรรมของวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผู้เข้าร่วมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจากการคัดสรรของสถานีตำรวจต่างๆที่เข้าร่วมโครงการหมายจะบำบัดสร้างโอกาสที่ดีให้กับตนเองโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดก็เดินทางมาพร้อมเพื่อลงทะเบียนที่ศูนย์อบรมแห่งนี้แล้วเริ่มรับแจกสิ่งของต่างๆที่จำเป็นต่อการบำบัดและการเตรียมความพร้อมสำหรับกิจกรรมนี้ และเมื่อถึงเวลาการจัดพิธีเปิดก็เริ่มขึ้นพร้อมปฐมนิเทศแจ้งเหตุการจูงใจให้เกิดความศรัทธาความมุ่งมั่นสู่ผลสำฤทธิ์ให้จงได้โดยมีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองเป็นประธานและหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องร่วมคณะจัดทำโครงการอาทิเช่นปปส.หน่วยงานจังหวัดชลบุรีกตตร.วิทยากรผู้ทรงวิทยาการด้านการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และมีเหล่าญาติมิตรของผู้บำบัดเข้าร่วมเป็นกำลังใจอย่างเนืองแน่น จากนั้นการประเมินทั้งร่างกายและจิตใจของผู้เข้ารับการบำบัดหลายวัยตั้งแต่ สิบสี่ จนถึง หกสิบ กว่าปีหลากหลายสายอาชีพเพื่อทราบถึงลักษณะและความพร้อมของผู้เข้ารับการอบรม อันเป็นประโยชน์ต่อหลักสูตรและการประเมินในโอกาสต่อไป แล้วทุกคนก็นำสัมภาระสิ่งของเครื่องใช้ของตนขึ้นโรงนอนที่ได้จัดเตรียมไว้เป็นอย่างดีโรงนอนแห่งเดียวกันของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เคยนอนก่อนจะออกไปรบรากับยาเสพติดเมื่อจบการศึกษาที่นอนเดียวกันกับเหล่าเจ้าหน้าที่หลายคนที่ได้อยู่หลับนอนก่อนออกไปเสียสละชีวิตและร่างกายในการปะทะต่อสู้เพื่อเอาชนะยาเสพติด เป็นเหมือนจะบอกให้ผู้มาบำบัดได้รู้ว่าถึงตอนนี้ เราเปิดรับให้ท่านได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเราแล้ว บอกให้รู้ว่าท่านคิดถูกแล้วที่สมัครใจมาเป็นพวก และเตรียมต่อสู้เพื่อสังคมของเราต่อไป ต่อด้วยกิจกรรมทำความรู้จักที่ทุกคนจะต้องทำลายกำแพงแห่งโลกส่วนตัว เปิดรับทัศนะของผู้อื่น มอบความไว้วางใจให้ใครๆได้เข้ามาสัมผัส เกิดความไว้วางใจจนกลายเป็นมิตรภาพ เกิดความสามัคคีที่มีต่อกันตลอดเจ็ดวันแห่งการบำบัด และจะเป็นตลอดไปแห่งความช่วยเหลือ ความเข้มข้นในการอบรมได้ถูกผสมผสานด้วยหลักสูตรแห่งสหวิชาการที่มีเหล่าวิทยากรมืออาชีพ สรรหาเทคนิคการหล่อหลอมด้วยกุศโลบายในทุกด้าน กลั่นจิตสำนึกให้เป็นผลึกแห่งความดีงาม ความกตัญญูถูกหยิบยกขึ้นให้ปรากฏแก่พวกเขา สำนึกดีหน้าที่พลเมือง พลั่งพลูออกมาอย่างไม่ขาดสาย ความสนุกสนานเหมือนไร้สาระที่ปรากฏ กลับกลายเป็นกรอบโครงสร้างที่ห่อหุ้มสารพันประโยชน์ที่ได้ซึมซาบเข้าสู่มโนสำนึกของพวกเขาอย่างไม่รู้ตัวภายใต้การเอาใจใส่ดูแลอย่างใกล้ชิด โดยผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้น ที่หมุนเวียนกันให้ความรู้ ให้ความอารี ด้วยสายตาแห่งเมตตาและความรักที่มอบไว้ให้แก่พวกเขาทั้งหลาย สอดรับกิจกรรมทางร่างกายและจิตใจที่มุ่งเน้นให้เกิดความเข้มแข็งเกิดขึ้นในตัวของพวกเขา การปรับสภาพความสมบุกสมบันคือสิ่งหนึ่งที่สร้างกำแพงที่กล้าแกร่งขึ้นภายใน ปฏิกิริยาที่ต่อต้านในการฝึกจะกลับกลายเป็นการยอมรับศรัทธา ความก้าวร้าวเมื่อครั้งแรกจะกลับกลายเป็นความอ่อนโยนเมื่อสำลิดผล มันคือหลักสูตรที่ถูกพัฒนามาช้านาน มันคือสูตรที่สร้างวีรบุรุษให้เกิดขึ้นกับสังคมอยู่ตลอดเวลา และพวกเขาเหล่านี้ก็กำลังถูกสร้างให้เป็นวีรบุรุษ ให้เกิดกับตัวเขาเองและครอบครัวต่อไป จากสารพันกิจกรรมที่อัดแน่นได้สร้างแรงจูงใจทบทวนเป้าหมายของชีวิตเพื่อการก้าวใหม่ของพวกเขาภายในอ้อมกอดของครอบครัว เสริมเพิ่มกิจกรรมด้วยครอบครัวสัมพันธ์ที่ได้กลั่นน้ำตาของลูกผู้ชายที่เคยแข็งกร้าวกลับสดับรับรู้ได้ถึงคุณค่าแห่งสถาบันครอบครัว คุณค่าแห่งความรักความห่วงใยที่พวกเขาจะต้องหวงแหนยิ่งกว่าของมีค่าอันใด โอบกอดสายใยแห่งรักนี้ไว้นานเท่านาน ก้าวสำคัญที่สำเร็จการบำบัดในครั้งนี้อาจเป็นการสร้างชีวิตใหม่ให้เกิดขึ้นกับพวกเขา ประตูรั้วของสถาบันศรีกากีที่ได้สร้างกิจกรรมดีๆไว้เพื่อพวกเขา มันคือความห่วงใยที่ได้แสดงออกมาให้ประจักษ์แก่สังคมอย่างชัดเจน ภาพที่ผู้บังคับบัญชาทุ่มเทคลุกคลีด้วยตนเองตลอดหลักสูตร ปรากฏต่อสายตาของผู้เข้าร่วมอบรม ความสำคัญที่ท่านเหล่านั้นมอบให้กับผู้บำบัด จะส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงให้เกิดกับพวกเขาได้มากน้อยเพียงใด ก็ต้องขึ้นอยู่ต่อการรู้สำนึกและสังคมแวดล้อมของพวกเขาต่อไป สงครามนี้ยังไม่จบ การรบกับขบวนการค้ายาเสพติดยังไม่สิ้น โครงการและแผนงานยังต้องถูกสร้างขึ้นมาเพื่อต่อกรกับอริชนศัตรูของแผ่นดินและสันติชน หนึ่งแรงน้อย ร้อยแรงส่ง ผสานความร่วมมือของทุกภาคส่วนในสังคม เพื่อให้การต่อสู้ในครั้งนี้เกิดผลสำฤทธิ์อย่างชัดเจน หนึ่งเสียงของท่าน หนึ่งข้อมูลของคุณ อาจเป็นประโยชน์ต่อสังคมได้อย่างมากมาย เพียงทุกคนร่วมใจเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่ดี เท่านี้คุณก็จะมีสังคมดีๆ ไว้ข้างกายตลอดไป
ผ่านกันไปครับนี่คือเรื่องราวนี่คือเรื่องที่เราได้นำเสนอกัน เป็นเรื่องที่นำเสนออีกมุมหนึ่งเชื่อแล้วครับว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับท่านผู้ชมอาจจะยังไม่เห็นนะครับว่ากระบวนการการทำงานของพวกเรานั้นไม่ได้มีเพียงแต่การออกไปจับจับหรือสืบหรือปราบอย่างเดียวนะครับงานป้องกันและก็งานบำบัดนั้นพวกเราก็ทุ่มเทนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเพื่องานไม่เพียงสิ่งที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ในทุกวี่ทุกวันอย่างนี้นะครับเช่นเห็นเขาออกตรวจตาธรรมดาหรือออกไปจับตามภาพข่าวแถลงข่าวเท่านั้นนะครับยังมีอีกหน่วยงานหลายๆหน่วยงานครับที่ทำงานปิดทองหลังพระแล้วก็พยายามที่จะเอาชนะยาเสพติดต่อสู้กับอาชญากรรมอยู่ตลอดเวลาครับ พักกันสักครู่ดีกว่าครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรากลับมาพบในช่วงที่สองกับสคุ๊ปดีๆนะครับกับรายการเตือนภัยใกล้ตัวเป็นคิวของโรงพักพัทยาครับ